สวัสดีค่ะ วันนี้กับพวกเราอย่ามาแอ๊บ Reaction ซึ่งวันนี้เราเข้ามากับเป็น girl group
Girl group
แบบก่อน
T-Pop
นั่นก็คือวง 4EVE นั่นเอง
4EVE ก็คือคนขอแบบว่าพี่
ใช่
4EVE ลงเพลงใหม่แล้วนะคะทำไมยังไม่
ถูก
react เนาะอะไรเงี้ยโอเค่วันนี้จะมา
ใช
react ให้เลยเนาะกับ 4EVE เพลงใหม่ที่เขาปล่อยก็คือเพลง
ใช่ คิดคิดนะคะมาตีมแบบชมพูแดง
คิดคิด
แล้วมัน feel แบบเพลงช้าใช่ไหม
เพลงช้ามีความเพลงช้า
แต่พี่ไม่รู้ว่าจริตหนูมันจะช้าตามเพลงหรือเปล่า
ไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ไป
ไม่รอ
inner
อันนี้เพลงช้าจริงปะคือแบบโอ้ inner
inner แรงเกินอ่ะ
ไม่ใช่เพลงช้าเลยอะลูก สวยมาก taaom สวยมาก
ฉันชอบ Jorin อ่ะ
ทำไมเธอชอบมาไกล
ว้าย พี่โอ
เกิน
อีแก่กินผู้ชายอีกแล้วอ่ะ
ทำไมต้องทำให้ใจสั่น ทำไมสายตาเธอมีบางอย่าง
อุ้ย อันนี้ป้าที่เขาบอกว่า
ไม่เข้าใจ
พี่โชว์น้องน้ำมาเลยอย่างที่เขาบอก
เธอเรานั้นเป็น
ว้า
ว้าย
แค่
ย
สวยมากในลุคแบบ
เพื่อน แต่เธอนั้นไม่
สวยเลยเอ้า
ได้ไว้ว่า
สาวติดหวานเลยอ่ะ
เธอนั้นไม่ได้คิดอะไร
สวยมากเมคอัพรอบนี้แบบเลิศอ่ะ
จริง คือฟ้าติดหวานเลยอ่ะ
โอ้
แม้ไม่พูดออกมาแต่ตาของเธอมันฟ้อง
พี่โออย่า
ไม่ต้องฝืนได้ไหมถ้าใจเธอมันเรียกร้อง
โอ้โห ฝ้ายแกอยู่ได้ไงอ่ะ
รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอที่รอ
เอา
ที่เธอ คิดฉันคิดว่าใจเราตรงกันคิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง Baby let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกันคิดฉัน
พี่หาจริงนะ พี่หา จริงไหม เพลงช้าจริงปะ
กูโคตรชอบ
คิดว่าไม่คิดไปคนเดียว
โอ้โหท่าเต้นโห
คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทันถ้าเธอรู้สึกแบบฉันให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
เฮีย โอ้ยอายสวยมาก
โอ้ตาย
โอ้โห กูให้ท่าเต้นเลยอะกับเพลงคือโคตรจะแบบไม่
สุด
ทุกอย่างที่ให้ฉันเชื่อ
contrast เลย
ๆแม่งคนทัน
ยังไงก็มากกว่าเพื่อนถ้าเธอจะบอกว่าคิดอะไรฉันว่าคงไม่ใช่เรื่อง
ตาออมเนาะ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 สวยอะ
You know it's hard to try to keep
จะ บ้า
แอบ ดูเหรอลูก
it in my mind ไม่อยากจะเจ็บ you more แต่เก็บ
พี่โอปอนในขณะพี่
to show me how you feel inside
กินช้อนเข้าไปเลยค่ะ
คือพี่กินถึงมืออ่ะ
แม้ไม่พูดออกมาแต่ตาของเธอมันฟ้อง
ว้า
ไม่ต้องฝืนได้ไหมแต่ใจเธอมันเรียกร้อง
ย
อ่ะ
รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอ
ได้อยู่แด ดูยาพัน
เป็นพี่ถอดวิกให้เขาเลย
ที่ ที่
พี่ผ่านแพี่ได้เลยอ่ะ
คิดฉันคิดว่าใจเราตรงกัน
สวยมากสวยมากสวยมาก
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะ
แบบเป็นวิชวลเลยอ่ะ
นี่
Baby let me know now
พระเอกไทยสุดๆ
ถ้าเป็นกูก็คือปล่อยให้ทิ่มตา
ว่าใจเราไม่ต่างกันคิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว
พระเอกอ่ะ
เออ
คิดมันก็คงจะไม่ทัน ถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน
อยากจะหลีดม
ให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
เออ
คำบางคำที่เธอยังเก็บไว้ให้ฉันฟังเธอ
ผูกจิตด้วยด้ายแดงโบแดง
ถูก จริง
เธอเองก็รอตลอดมาจะฝืนตัวเอง
อาจจะ7 วัน7 คนปะ วันจันทร์แบบเปลี่ยนร่างอะไรอย่างเงี้ย
แค่กระซิบเบาๆความรู้สึก
หายไปไหนเอ่ย
ลึกๆที่เธอเก็บอยู่ในหัวใจ
Where are you
เป็นการ
Just say you love me Say you need me ให้หัวใจคุยกันนาทีนี้
ตามหาที่แกรม สุดๆละที่กูเห็น
ที่เธอคิดฉันคิดว่าใจเราตรงกัน
เอ้า สรุป
ว้ายหวานมาก
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่
ได้อาย
เสียงอายหวานมาก
Baby let me know now ว่าใจเรา
ไอ้แก่ ก็
อันนั้นพูดกับเราโอเค
มีแต่ คิดฉันคิดและไม่คิดไปคนเดียวคิดแค่คิดแล้วคงจะไม่ทันถ้าเธอรู้สึกแบบฉันให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
ถอดรองเท้าเต้นหรอ อันนี้โฆษณาโรออนเข้าได้นะพี่ เข้าใจปะวงแขนทุกคนอะ
มันเป็นสดใสเนาะ
เออ เอ้ย
จ้าไอ้แก่อย่างเงี้ย โอ้โหจริต
โอ้โหเพลงช้าจริงวะ
ที่เธอคิดฉันคิดว่าใจเราตรงกันคิดแค่ไหน
เข้าใจยัง
โคตรให้เลยอ่ะ
ฉันว่าคงจะไม่
อ่ะคำเดียวนะ
ฟังนะ
อ่ะคำเดียวเลยนะ ช้าช่วง อ่ะเพลงช้าแหละ
ใช่เพลงช้า
คือเอางี้นะ เหมือนเราขับรถอยู่ เราขับรถไปเลย เจอท่อนฮุกไปแบบรถโดนชนท้ายตีกลับอ่ะเข้าใจปะ
แบบว่าเพลงอ่ะเพลงกับท่าเต้นอ่ะมันค่อนข้างสวนทางกันแต่ว่ามันดี
ถูก ใช่ แต่มันดีมันแบบ
โอ้
ว้าวใหม่ๆ
มันใหม่ๆสำหรับ T-Pop อะมึง
คือ เข้าใจละว่าเพลงหวานและฮาเต้เซ็กซี่ที่คนเล่นมุกกันมาต่างๆนานาแตู่ก่อน
ถ ก ถูก
มันออกมาเป็นอย่างนี้ ดูไว้ซะ I'm not your toy
แล้วเอาแบบพี่โอมา
ถูก
เนาะ
ก็คือเป็นพี่โชว์น้องน้ำ
น้องน้ำทั้งเจ็ด
น้องน้ำทั้งเจ็ดใช่ อาจจะมีแบบน้องน้ำแต่ละ character นะคะเราก็จะเป็นน้องน้ำเหมือนกัน
ถูก เราเป็นน้องน้ำแต่น้องน้ำเน่า
อยู่อย่างนั้น
คือถ้าคิดว่าเราอ่ะไปอยู่ใน MV นั้นน่ะพี่โอจะทำอะไรกับเราบ้างคือกู
พี่โออาจจะผ้าสามสีมาเพราะเราคือต้นไฟเขาประดับไฟอยู่
ถูก
เพลงนี้บอกเลยว่าทำได้ดี ดีอีกแล้ว 4EVE คือแบบ
เออดีดีดี
อะไรใหม่ๆตลอดเวลาอัปเดตให้แบบทุกคนได้ว้าวได้อะไรอ่ะ
จริง โอ้โอ้โอ้
นะคะ costume ไม่ต้องพูด
ดีรอบนี้ฉันชอบแบบว่า makeup มากแบบ makeup ชุดอะไรต่างๆคือเออมีความแบบ
ถูก
contrast กับ MV อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เย
ดูเปลี่ยนไม่เยอะแต่แบบว่า glam สวย
ฉันต้องขอบคุณเลยที่ได้เห็น อ่ะขอบคุณสไตลิสต์ขอบคุณช่างแต่งหน้าที่ได้เห็นฝ้าย
เออ เออ
look หวาน
ถูก
เข้าใจยังแบบ ไม่เคยเห็นฝ้ายหวานขนาดนี้มาก่อนน่ะ
คือฝ้ายจะเป็นเท่ตลอดอะไรเงี้ยเออ
สาวเท่สาวอะไรแต่ฝ้าย look หวาน
หวานมาก
หวานมากแล้วสวยมากทุกคนสวยแบบ
สวยมากจริง
หวานติดหวานเป็นแบบ
ถูก
สาวมัธยมจริง
ถูก
เข้าใจยัง
ช่วยดันให้ฝ้ายแบบว่าติดหวานเยอะๆคือฝ้ายสวยมากฝ้ายขาย visual คือถูกต้องเลยอะบอกตรง
จริง จริงจริงจริงก็
อืม
ทำดีก็ทั้งหมดทั้งมวลเนาะก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเรานะคะถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้แน่นอนแบบพูด
ใช่
feel แบบให้มัน
แซว
แซวแซวไปแต่เรื่องฝ้ายสวยไม่แซวนะคะในเรื่องจริงก็สวัสดีพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์
ไม่แซวโอ กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้เรานะคะไว้ครั้งหน้าเราจะมา react เพลงอะไรหรือวงอะไรก็ฝากติดตามมาด้วยนะคะ
ถูก ถูก
สวัสดีบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
โคที่จะน่าจะยัง
โคตรให้
<laughs>